มีมีมี ตัวสิไป
ไป
ถอยกลับหน่อยนึงถอยกลับหน่อยนึงกลับกลับ
โอ้บั้งที่สองของสร้างบอลนะครับ
สี่ร้อยแปดสิบแล้ว
สี่ร้อยแปดสิบแล้วนะครับ
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
ก็ถือว่า มาสอบมือนะครับไปไปดูผลงานจะเป็นยังไงนะไปไปเหมือนกันนะครับข้อค้นขนาด ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับบั้งแรกนะครับ ในรอบเดือนนะครับ
ไป ไปลูกไป ไปลูกไปไปลูกไป ดันไปดัน ไปลูกไป ไปลูกไป ลูกไป
อ่ะหลังจากไปสนามบ้านนามนนะครับบริจูดนะครับ เลย ย้ายมาจูดนะครับ สนามบ้านบัวหุ่งนะครับ รุ่นเดิมนะครับก็มันนี้มาปล่อยรุ่นเดิมนะครับมันนี้ชิงงัวนะครับ เขาแข่งกันรุ่นยี่สิบห้าเซนนะครับแต่ของเขารุ่นยี่สิบเอ็ดเซนนะครับแต่ก็ลองแบบก็ถือว่า มาสอบมือนะครับไปไปดูผลงานจะเป็นยังไงนะไปไปเหมือนกันนะครับ ชิงวัวนะครับวันนี้
เอาไว้ก่อนก็ได้ดอกพี่คง ฉันมีแต่แบ่งเศร้าทอด บ่ได้หนีจากผมไปไสง่ายดอก
เจ้าเขาวิ่งเขาขันจ่อยวิ่งเขาเลย เขาจะอะไรก่อทุบมันวะ ทุบกับนี่ มีพวกเมื่อวานล่ะ
เออ
เจ้าตัวข่อยบ่นี่ ตัวนี้เด็ดตรงนี้บอล นี่มีมี ตัวสิไป
มึงรายการชิงวัวนะครับวันนี้นะครับ สนามบ้านบัวหุ่งนะครับ วันนี้เขาแข่งรุ่นไหนนะ
รุ่นบ่เกินยี่สิบห้าเซนครับผม
บ่เกินยี่สิบห้าเซนนะครับแต่ต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ
ครับผม แม่นครับ
ก็มีรุ่นโล่นะครับ ของสร้างบอลของทีมงานอีกหลายทีมงานนะครับเป็นกับมาจูดอยู่นะครับแต่ส่วนมากวันนี้เขาก็จะแข่งรุ่น ไม่เกินสิบห้าเซนยี่สิบห้าเซนนะครับ ชิงวัวนะครับ วันนี้
อันนะครับ นี่คือไฟของทีมงานสร้างบอลนะครับ ไป
เสียบ
อ่านะครับ
แรกๆก็ยังนอนอยู่
ป๊าด ตามเอกนี่ที่ว่าต่ำก็หาร้อยเลยเนี่ย สูงกว่า
หางเสียบครับ <laughs> ที่รีหางเสียบ
ซีรีส์หางเสียบนะครับ
นี่ใกล้ๆนี่ครับใกล้ๆบ่ไกล
ขนาดเสียบนี่ว่าท่านมาหอดเพื่ออยู่
ผ่านแล้วผ่านเลย สวยงาม
โอ้ย ชัดเจน
ต่อได้
ผมได้กินเบียร์ช่างบอลอยู่หรอกห้าป๋องห้าขวด
ของตัวเองจะขึ้นไหมล่ะพี่โย เขาบอกเขา
โอ้ยหางเสียบ
ตึ๊บ ร้อยสี่สิบหกคะแนน
ร้อยสี่สิบหกคะแนนนะครับ นะครับเรากำลังเรากำลังแต่งไฟกันนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปจุดนะครับไป เนาะบังแรกบังแรก อ่ะของคนขนาดยี่สิบเอ็ดเซนนะครับบังแรกนะครับในรอบเดือนนะครับ มาจุดชิงวัวเลยนะครับมาตรงร่องนะครับมามึงผลงานจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะไปไปชมกันเลยเนาะ
ไปลูกไป ไปลูกไป ลูกไป เปิดเรียบร้อย
มึงลำโตก็ถือว่าโอเคนะครับไปดูน้ำหนักหางนะครับ เดี๋ยวไปมึงกรรมการเป็นบรรยาย
ไปครับ
เบาครับ
เบาครับผม เบานะครับเบาดีใช้หัวเดินไปนู่นกลางเบาเบา
ตัวหน่อยป่ะครับ
หน่อย แต่ว่ามันก็เหลี่ยมอยู่
เฮ็ดโดนนะครับ <laughs> มาได้เฮ็ดโดนทำนี่ก็โอเคนะครับเอากลับมาลองลำตัวมึงนะเออมึงเป็นกันนะครับ ถือว่าลำตัวโอเคนะครับ แต่ใจสั่นไปนิดๆกันนะฮะถือว่าดีนะครับเดี๋ยวเราไปมึงกับ กรรมการเป็นแนวเนาะว่ารูปลักษณ์จะเป็นแบบใด
หันมาหันมาหันหัวมาหันหัวมา
อยู่สูงบ่ครับ
สูงเติบอยู่ เอาหมายคือหันหัวให้ลมมาตินี่คือหันหางให้อย่างเดียว อวยไม่รู้อวยแม่กูไม่อวยเลยบาทนี่
ช่วงนี้ ช่วงนี้แลนนะครับ
บ่อวยเลยเว้ยอวยแน่อวยแน่
มันอวย
บ่ยอมอวยได้บ่
ช่วงนี้ อวยแล้วครับ
ของให้แล้วของให้แล้ว
เขามากระทบไปเห็นชัดเจนเลย
เขามากระทบเส้นขาว
กระทบเส้นขาว เดี๋ยวจะมีเส้นขาวยาวๆด้านล่างอีกเส้น มันอยู่สูงอยู่ดิ
ช่วงนี้หันหัวสู่ลมเลยนะ
จังหวะนี้เบาเลย เป็นยังครับ
เอากรรมการเลย
นี่ในมองขาวโค้งๆเป็นเส้นที่ว่าเฉียงๆจังหน่อยนะครับบางไฟกำลังจะลง
ก่อนจะฮอดพระอาทิตย์บ่
เนี่ยอยู่ไกลเติบครับ
ห่างจากพระอาทิตย์สูงอยู่หน่อย
แม่นครับ ขาวเฉียงๆล่าง
สามเซนด้วยนะ
ช่วงนี้หันหัวสู่ลมอย่างเดียวเลยครับนี่
ๆนี่กำลังจะลงมาขาวปุยๆแจ
ไปจุดว่างครับในบริจุดเลยมาจุด
งๆขาวปุยๆแจงๆไล่ๆ
คุยยังแจ้งเนี่ย
โอ้ย
ชัดเจน
แจ้ง
ร้อยแล้ว
ค่อยโยค่อยเคลื่อนนะครับนี่อยี่มองขาวเส้นบางๆโอเคครับเอาเบอร์ไม่ก็ได้
กำลังเขาเป็นเส้นจะงกอยู่
ห้าร้อยไม่อยู่แล้วนี่
อันนี้เบอร์ไหนก่อน
รอบพี่ช้าง ห้าร้อยไม่อยู่
ไม่เขามีขาวนั้นนะโน้นหนูนะครับ
โอ้ก่อนนะหาพระอาทิตย์มา
แม่ด้านบนครับ
อุ้ย สูง
นี่ บอครับเบียดด้านขวาของว่า
เบียดบ้าน
ด้านขวานี่มองขาวนี่ครับมองขาวขาว นวลนวลแจงๆนี่ครับ
เอาจุดแล้วเด้อพี่เอาจุดแล้วเด้อพี่ช้างเอาเลย
เอามาเลย เบาครับตำแหน่งนี้ จะลุ้นลงมาหาปลา จากขาว
โอ้
ปลาดำ
ห้าร้อยกว่าเลยดิ
เดี๋ยวจะลงมาเบียดตะเข็บปลาขาว
ที่กลมหัวไปเลยนี่ไอ้หาง
หยิบโทรศัพท์เพิ่นขึ้นเลย
ที่ที่ไปใกล้หัวไปเลย
เอาปลายใหม่บ่า
เจอเลิกเจอเด้อนี่ฟ้าขาว
ตามลงมานะครับ ตึมไปสิบสองคะแนนครับผมขอบคุณครับ
สี่ร้อยสิบสองคะแนนนะครับอ่ะบางแรกนะครับ
สี่ร้อยสิบสองครับ
โอเคนะครับ
สี่ร้อยสิบสอง
สี่ร้อยสิบสองนะครับ ไป สี่ร้อยสิบสองนะครับบางแรกนะครับ เดี๋ยวบอลลูนบางสอง
อันนะครับบังไฟสร้างบอลนะครับบังที่ บังที่สองนะครับ ต่อมาครับบังที่เท่าไหร่นี่ครับ
บางที่สอง บางแรกหางเสียบแล้ว
บังแรกหางเสียบนะครับ แผนกช็อตนะครับ ช็อตเลยไอ้ช็อตเลย เราลุ่นครับ
โอ้หางพี่โย
หางขาดแล้ว โอ้หางเหนียว
ขาดไหม
โคโลเลย
เบาไหม
มันหางคอหางหักพี่ไม้ตีกอล์ฟ
หักไหมล่ะ
หักหักแต่ไม่ขาด
ไม่ขาดบ่
ใช่ไม่ขาด
ด้านล่างมีขาวเด้อมีขาวหนาๆนี่
ตื่นเปลี่ยนบ่ไอ้เปลี่ยน ตื่นไฟเปลี่ยนบ่
เอาตะเวนพอดี บังโลเบอร์ใดก่อนเบอร์ใดก่อน บังโลเบอร์สามนี่เทิงปลายใหม่
นั่นนั่นเห็นเยอะหลังรถขาว ลงมา
ตามลงมา ตึ๊บ ออกเลย เก้าสิบห้าคะแนน เก้าสิบห้าเด้อบังโลเบอร์สาม
อ่ะบางแรกจูดไปแล้วนะครับ มันมึงบางสองนะครับ รุ่นเก่ารุ่นเดิมนะครับไป มึงกันเลยเนาะ มาคิวสิบเจ็ดนะครับ รุ่นสองขีดยี่สิบเอ็ดเซนนะครับ มารอลุ้นเราชมนะครับบางที่สองนะครับบางแรงอ่ะสี่ร้อยสิบสองนะครับมามึงบางที่สองนะครับ บางนี่สีอ้วนกว่านิดนึงนะครับแต่น้ำหนักหางสีหนักกว่านิดนึงมาลุ้นนะครับว่าเนี่ยทำผลงานได้ดีวะนะครับจังหวะแรกสปีดตัวดีนะครับมามึงนะครับบางที่สอง
นะครับบังที่สองนะครับ
แล้วเราคน
เบอร์อะไรนั่น
บังที่สอง
ของเราอ่ะ
อ้วนหน่อย เป็นบังที่สองนะครับรุ่นยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเซนนะครับหกหุ่นนะครับ จะมาแข่งกับรุ่นยี่สิบห้าเซนเขาเลยนะครับมาลองลองลองลำตัว
น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดง น้ำแดง ว่าย
ไป ไปลูกไป ไปลูกไปไปลูกไป ดันไปดันไป ดันไปลูกดันไป ดันไปดันไป เปิด เรียบร้อย
สี่ร้อยสี่ห้า
เอาต่อไปเบอร์
ปลายกลุ่มควันเลยนะครับ
ต่อไปเบอร์ไหน
ปลายกลุ่มควัน
เบาปะครับ
ความเบามีอยู่ครับความเบามี
รอบตัวเอง
มันดอกเป็นวนแคบ
อืมวนแคบๆนะครับ
รอบตัวเองแคบๆเบาๆครับ
ได้แล้ว ต้องมังโลเลย
ได้ครับบางลูกไปผมลงแคบๆนะครับเลยกลุ่มควันด้านด้านขวานะครับ ประมาณว่าหนึ่งนะครับ
สั่นมันขึ้นบ่สุดใจ
บังโลเปิดอะไรบังโลบังโลบังโลเอ้า
เบาดี
สั่นสั่น
เลขหาลอยก็เล่นได้เป็นยัง
บางก้อนมันเบ้ามันเบ้าเลยแต่ตัวนี้มันจะหมุนวนแน่
เอาเจ้าของกันบังไฟราคาไหนเอากันมา
บางนี้
สร้างเปิดอะไรสร้าง
นิดๆหน่อยๆมันอยากมันเงาหน่อยๆนะ
เฮ็ดไปหมู่บ้านโอ้โหมือไม่มือไม่ค่อยเฮ็ด
คล้ายว่าใจมันไปบ่สุดน้อยๆนะ
งานสั่นเลย
บ่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเส้น
โอ้ยี่สิบสองเส้น
อย่าเปล่าไหนเขาอยากเรียนอยู่นี่
ตรงตรงตรงนะนี่เบา
โอ้ยสามร้อยเพียงเนี่ย
บางบางก้อนเนี่ย
เบา
บังคับเหรอโต้
ความเบานี่มีครับ
เอ้าบอกว่าจุดจ้ำๆนั่นจะขึ้นสั้น
ไปหมุนอ้อมตัวเองนิดๆหน่อยๆไป
อันนี้ทำคุณเกียร์ต้าว่า
นี่สูง
ไฟของถอด
ต่อลายเป็นสั้นนะครับนี่
คุณสำบีแข่ง
มันสิมาบังจับ
อยากหัวหน่อยแต่ก็คือว่าคือว่าเบาแบบนี้มีลมมันสิดึงเป็นน้ำลมพอดีนะไปลมแบบนี้
เราจะไปแก้ไขที
มองเจียงได้มองเจียงนั่นนะ
โอ้ให้เราโอ้โห
เบานี่
สูงเบาสูง
ไรบ่พี่อาร์ต
แค่มันดึงอยู่ของแบบ
มันดึงอยู่
จังหวะสุดท้ายมันดึงอยู่ของแล้ว
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ใจเงี้ยไว้น้อยๆพอดีเลย
เนี่ย
ไปถือที่ทางพอดี
ว่าเบาอยู่
แต่ถือว่าเบา
ว่า
แต่มีจังหวะมีเวียงน้อย
โอ้ชนะอยู่พี่เมง
เห็นเนาะ
ได้ที่หนึ่งอยู่
ไม่ขาว
ๆขาวนี่ขาว
แต่ที่หนึ่งก็จะไปเสียในหลอดเสียไรเสียไร
มึงเขียนเบอร์ไหนในกระดาษอ๋อที่หนึ่งร้อยสี่ห้า
โอ้ห้างเสียบ่
ก็เบาดีแต่ว่ามันมันลมนะ
แม่แม่แม่
เกินในร้อยที่หาเดี๋ยวที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ที่หนึ่งอยู่
ลมมันดึงบ่ไป
ที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ที่หนึ่ง
ถ้ามีลมมันจะไปไกลเลย
ผมได้ร้อยสี่ห้ารุ่นรุ่นบางนั้นรุ่นบางนั้น
ที่หนึ่งที่หนึ่งอยู่ตอนนี้
อันนี้เขาว่าในจุดได้บางหนึ่งนะเขายังไม่จุดอีกบางหนึ่ง
ก็บ้านเดียวที่หนึ่งที่สอง
เลยครับแกงไม่เลยเด้อเบอร์นี้
แต่ที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ที่หนึ่งอยู่
มาไหม
ร้านเสียไปเออ
เอาวางหนึ่งสองร้อย
สองสองร้อยยี่สิบ
สี่สิบ
สองร้อยยี่สิบอ่ะ
สีสูสีชมพูมันละ นี่สามร้อย
สามร้อยพัน
ใจสั่นเนาะยังว่าแล้วมันตัวไหนมันก็สำเบียดมันแล้วเนาะตำรวจ
ความยาว
สามร้อยได้อยู่ทำทีม
ไปดึงอย่าของไปดึงอย่าของ
จริงแผลจางจริง ฮะเจ้าสามร้อยทำซิม ตอนนี้ลอยกว่าไหน
เอาไว้ไล่เบียดทั้งขวา
ตอนนี้ลอยกว่าไหน
ขึ้นมาทั้งดำทั้งงก
ร้อยหกสิบไหนตอนนี้เล่นคือเล่นลงเล่นลงอ่ะเนาะ มันเป็นร้อยกว่าแล้วนะมันจะไม่ได้ร้อยกว่า
แล้วลงเขาดำทั้งงกไป
มันสูงอยู่เด้อ น่านี่ไหมขึ้นแล้ว
กลางด
สองร้อยแล้วนั่นเห็นไหมสามสิบแปดร้อยแปดสิบผ่านไปสองร้อยแล้วสองร้อยโอ้สองร้อยสอง
ำจากดำมาฝ่าแจ้ง
เก้าร้อยผ่านไปอีกร้อยได้ไหมพี่อันร้อยได้ไหมผมมีได้หรอ สูสี
เดี๋ยวแต่เคฟขาวดำชงกชงก
ที่ยังตำถึงเบาเนาะ
เริ่มถ้าช่วงนี้แหละเบ้า
ราคาไหนสอเสือ
ไฟไหม้ รับไป ตามลงมาอีก เจ็ดสิบเจ็ดสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ <coughs> มันไปดึงหยอดนิดๆจากอะ มึงลำตัวก็ซื้อโอเค อ่ะ นี่ก็มึงลำตัวนะครับถูดแล้วนะครับตกลงมันก็จะประมาณเป็นประมาณนี้นะ สอดหมด
ตัวนั้นว่าติดกระดาษกันไฟไว้อยู่เด้นี่
ขนาดที่กระดาษกันไฟไว้นี่
กันกับ
บังมันนะครับนี่
กันกับบ่อยู่ครับซุมื้อนี้
เบอร์แปดครับสังบอลนะครับสังบอลสายพานนะครับ หกขุนไม่เกินยี่สิบห้าเซนนะครับ มามึงลำตัวของสังบอลนะครับ
ถอยกลับหน่อยนึงถอยกลับหน่อยนึงกลับกลับ ไป รอดแล้ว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 ไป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  ไป มือทะลุมี
อืม
หมุนป้าผ้าฝ่าไปเลยยะ ครับอันนี้ผ้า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 ฝ่าขาวไปเลยดูดินั่นนั่นนั่นถอดอยู่หันถอดอยู่หันเห็นเรื่อง
มาบินได้ดีไปได้สูงนะครับแต่ล่อมึงมา อย่าลงเบาเบา โอ้บินจำๆนะครับแต่ว่าโบกพับนะครับ อืมมือนี้ขาวขาหนังออกมาจากบ้านนะครับบางโลกับพ่อพันโอ้บางนี้บินจำๆนะครับ น่าเสียดายน่าเสียดายอ่ะเหลืออีกบังนะครับไปไปลุ้นไปน้ำกัน โอ้พี่น้องไฟสร้างบอลบังเล่าพับนะครับเดี๋ยวสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ ลงบ่เปลี่ยนลงบ่เปลี่ยน
เจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสาม
บางกิโลยังเบา ทีแรกลงนี่นะเจอเจอบอก
อ่ะวันนี้จะสรุปผลเรียบร้อยนะครับ ไฟแดงง่วงกันนะจะเป็นไฟสั่งบอลนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ วินาทีนะครับของสั่งบอลนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่านี่นะครับ
เอาซาคุณหนา
เลขที่บนแน่นอนนะครับว่ากว่าเท่าใดนะครับ เดี๋ยวไฟเราพับแล้วกัน แต่ว่าหมานนะครับแต่สี่ร้อยกว่านะครับในที่หนึ่งนะครับสร้างบอมก็ได้ สี่ร้อยสี่สิบนะครับสี่ สี่ร้อยสี่สิบห้านะครับ ส่วนผมได้ สี่ร้อยสิบสอง นะครับ ลงมาอยู่ที่สามที่สี่นะครับ อ่ะพี่น้อง บรรยากาศสนามมันบัวหุ่งนะครับ ก็คือคืนนะครับมื้อนี้เอารุ่นยี่สิบเอ็ดเส้นมาสู่กับรุ่นยี่สิบห้าเส้นถือว่ามื้อนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันวันพุธนะครับเดี๋ยวเฮ็ดเต็มเต็มเต็มสูบไปเลยนะครับไปพี่น้อง โอ้บังที่สองของสร้างบอลนะครับ สี่ร้อยแปดสิบแล้วนะครับ
ห้าร้อยห้าร้อย
ด้านบนของช่วงฝาดำนะครับ
โอ้สูง
เกียร์ใต้
อาจจะเห็นเลขห้าร้อยนะครับของสร้างบอลนะครับขนาดล่มนะครับนี่
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ด้านบนของฝาโน้นโหขึ้นมานะครับสองก้อนนะครับด้านบนก่อน
ห้าร้อย
ผ่านไปนะครับ ไหนอะไรทั้งที่หนึ่งทั้งที่สองนะครับสร้างบอลนะครับ
เบียดกันมากลางฝาขาวนะ
ยังไม่เห็นปลายไม้ใช่ไหมพี่
หัวพี่
โอ้สูง ห้าร้อยยี่สิบ เบา
ตัวนี้ฝาดำนะครับ
ลมแรงด้านซ้ายของไปอยู่ข้างหน่อยๆนะครับมีตัวไฟเสียว
ไฟไฟสาเลยมั้ง
อร่อยสี่สิบผ่านแล้วนะครับ
ตามลงมา ไป
อืมคิดว่าถือบัน
ห้าร้อยสี่ ห้าร้อยสี่สิบหก
เก้านาทีหกวิ
ห้าร้อยสี่สิบหกห้าร้อยสี่สิบหก ห้าร้อยสี่
ห้าร้อยสี่หก
ห้าร้อยสี่สิบหกคะแนน
อืมห้าร้อยสี่สิบหกวินาทีนะครับ
มัน เออถึงแล้วถึงแล้วแม่
ห้าร้อยสี่สิบหกคะแนนนะครับ
แม่นแปดนาที
ปกติอยู่ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับของทางบอลนะครับมันก็ บางนี่กันหนึ่งสองไปเลยนะครับห้าร้อยสี่สิบหกกับห้าก็สี่ร้อย เจ็ดสิบสามนะครับ เก่งๆครับทางบอลตรงนี้ รุ่นยี่สิบห้าเซนครับ